สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่บ้านฮวงจุ้ย
บ้าน อ่า
อ่ากับบ้านท่านอาจารย์นั่นแหละค่ะ
ครับ ก็จากที่เราสอนไปนะ บางคนบอกว่าไม่เห็นภาพแล้วก็นึกไม่ออก
ค่ะ อ๋อนึกไม่ออก
อืม
อ่ะ
วันนี้เราก็เลยพามาดูนะ ตัวอย่างการทำอ่าซรวนกวนนะครับ หรือว่าหมิงถางในที่ถูกต้องนะครับ
อืม ค่ะ
อ่ะ โดยดูจากบ้านพระอาจารย์เป็นตัวอย่างนะ
นี่
พอเราเข้าประตูมาเนี่ยที่บอกนะครับ
เปิดประตูเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเรา
เปิดเข้ามาปั๊บ
ประตูเนี่ยก็คือต้องเปิดเข้าอ่าตามปกติปุ๊บ
อ่าเปิดเข้า อ่าพอเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราอยากให้พลังเห็น หรือว่าการประกาศเจตนารมณ์ของเราเนี่ยก็คือเราก็จะต้องมีของที่เอาไว้ดึงดูดให้พลังมันสนใจ
อืม ค่ะ อืม
อ่าอย่างที่บ้านท่านอาจารย์ก็ใช้เป็นฉาก สิบสองราศี
สิบสองราศี
อ่าอันนี้ก็คือนัยยะว่าคนทั้ง
อืม
สิบสอง ราศีเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ค่ะ
แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือคนทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ยมาอุปถัมภ์ค้ำชูเรา
อืม
อ่ามันก็คือคนทั้งหมดบนโลกนั่นแหละไม่มีใครมีราศีที่สิบสามนะ อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่ง
ถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้ออ่าและอีกอันที่เราบอกว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยประมาณสักอ่าหนึ่งถึงสองก้าวแรกเนี่ยควรจะมีโคมไฟแล้วก็มีพื้นที่ว่าง
อืม
เนี่ย อันนี้ก็คือลักษณะที่เพื่อให้พลังเนี่ยมาพักตัว แล้วก็เหมือนกับตกตะกอนนะซึ่งมันก็จะหมุนเวียนพลังที่เป็นมงคลมันก็จะถูกสลายไปแล้วก็จะเหลือแต่ความเป็นมงคล
อืม
หลังจากนั้นเขาก็จะเดินทางไปสู่ตำแหน่งต่างๆได้อย่างถูกต้อง
ทีนี้ลูกศิษย์บอกว่าโอเคบ้านอาจจะไม่ใหญ่โถงเท่าอาจารย์ก็คือทำให้เหมาะสมตามขนาดของตัวเอง
อืม อ่าตามขนาดของบ้านอย่างน้อยเนี่ยต้องประมาณสักขนาดของประตูล้มลงมา
อืม
ก็คือจะประมาณสักสองเมตรหรือว่าสองเมตรห้าสิบ
ค่ะ
นะซึ่งบ้านทุกๆหลังเนี่ยสมมุติถ้าเราเอาสามส่วนหารเนี่ยอ่ะก็คือบ้านลึกประมาณสักแปดเมตรก็ทำได้ละ
อืม ค่ะ
อ่ะหรือว่าลึกเก้าเมตรก็จะทำได้สวยงามขึ้น
อืม
แต่ว่าถ้าไม่มีเราก็สามารถประยุกต์รวมกับห้องรับแขกไปก็ได้นะ
อื ม
อันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าวิธีการทำทำยังไง